ให้พ่อใหญ่นี่เอาล้านหัวไปซะสิบอก
<laughs>
เดี๋ยวตัวแล้วว่าไปเลย
ครับผม
จะถือได้เอฟซีไง
<laughs> เอาหัวล้านลูกเดี๋ยวนะพ่อเนาะ
เอาล้านนี่
<laughs>
<laughs>
มักที่จะล้าน
เออ
เอาล้านอาจารย์แหล่เลยค่ะ
ผู้ข้ามักล้านตัว
ครับ
บ่มักขน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์มาพ่อ
อืม
แล้วได้จนหมดผู้ข้าบ่มักขน
อืม
มักบ่มีขน
อืม
ครับ
ยังก็สร้างบ่มีขน คันไก่บ่คันไก่มีขนกินบ่ได้
<laughs> เออ
ลูกคนเรากินได้แม่นบ่
แม่น
<laughs>
แม่นบ่พอล้าน
พ่อแม่นแม่นแม่น
เออ
จบ
เออครับผม
<laughs>
ผู้ข้าบ่มักขน สั่งขน
เออช่างคน <laughs>
แต่หนวดแสกหนวดยังปงอยู่นี่
เออเออ
โอ้
เนี่ย
เออ
ครับ ครับว่า
สิว่าหยังมาเนี่ย
มาขอพ่อขอตัวเลขน้ำพ่อ
เอ้า มาขอโชคขอลาภนำพ่อแล้วบัดนี้
ขอตัวเลขน้ำพ่อไปฝาก
อืม
FC ตอน
เออ
FC ปีใหม่พี่น้อง
อืมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มันจะม่วนกันกบจะบ่
คร
ไว้พูดแล้วพ่อ
ั บ
อยากให้ม่วน
เออ
ได้
หมดล่างหมดล่างหมดล่างหมด้ล่าง
นะพ่อเอ ย
ครับผม
ได้จากพ่อไป FC ก็สิมีโชคมี
บอกเลยว่าขี้เกียจจักเสีย
ไส้
อืมครับผม
ไปจะสั่งพญาตาสุกล้านเปอร์เซ็นต์
เออ เออ แม่นอีหลีล่ะเป็นตาซังอีหลีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีขาย
บ่ถือเอาไม้ซัวหำ
มันว่า
<laughs>
โอ้เล่นตัวเจ้าของรถ ตัวเมีย
<laughs>
ทำไปยังหน่อย
เอาไปไหนมัน
อันนี้เป็นฉายาเขาที่ดอกเขา
เออครับ
บ่
เอง
เออครับเออ
ครับ
มันหน่อยยังมาซัวตัว
<laughs>
ซัวสองคนเจ้าจ้า อันนี้เขาบอกเนาะมาทายรู้เขาเรียกว่า
เออครับผม
เราจะสิเว้า
ครับ
อืมครับ
พวกนี้บ่ได้ว่าตัวเขาเอง
เออเขาเอาเอง
มันถึงแล้วเขาเลยบ่เรียน
ครับ
สร้างหัวสุดตัว
<laughs> อืม
บ่ไปโลด
<laughs> ครับ
ไม่ชั่วก็ชั่วกันที่ไปกับเพียงต้องหามไปเนาะ
อืมแม่น แม่นแล้วพ่อแม่นแล้วอืม
เอาเมื่อไปยอมไปก็เต้นลงกันเนาะ
ครับ
เออ
อันนี้กันไปยอมเต้นลงกัน
เออ
ชั่วกันซะอย่ามาชั่วกันเนี่ยอันนี้ใจอ่ะมาถามถึงเลยดูเลยก็เลยบอก
เออ
เอามาซ้อมเนี่ยไม่ได้ชั่วจักเสียหรอก
บ่ได้เสือจักเสือ
ชั่วเขาหลด
เออ
จ้างก็บ่ได้เสือติ
พวกมาดังไฟเด่น มีอยู่กระดาษต่อ
พ่อมีอยู่บ่ค่ะ
มีบ่ยากหรอกเฮ็ดแค่ไหน
เอาให้พ่อเลย
อืม
ดินสอสมุนบ่มาบ่ว่าเฮ็ด
เอาเน้นๆแน่เด้อพ่อเด้อ
มีหมดก็แนวเฮ็ดให้ เฮ็ดถามกันมาหยังซั่นดอก
อืมอืม
เดี๋ยวสร้าง
ความอยาก
นี่ไปหลายแล้วไล่ขาแม่บ้านต้องบักหลาย
เออ
โอ้มื้อนี้แสดงว่าเป็นบุญมาขอโชคพ่อได้ยังได้
อืม
เคยอยู่เห็นหน้า
เลข ครับ
อืม
บ่แม่นได้เขาก็กลับมา
อืม
ได้คนแม่บ้านเป็น3 20 40กลุ่มเลยล่ะ
อืม
บางทีไปปล่อยเรียกก็จะไปไล่ มัน3-4 หมื่นคนรับไม่ไหว
ครับ
อืม
เขากันพวกเจ้าธรรมดาก็ปล่อยเครื่องเดียวบ่ได้
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะไปเจ้านี่หา3ที่ว่าสืบบ่ได้บ่เรียกเนี่ยได้หรอ แต่ว่าอย่าบอกเรียกพ่อใหญ่มันบ่ขาย
ครับ
ครับ
ดังทั่วโลก
ครับ
อืมแม่นอีหลีล่ะพ่อ
ทั่วประเทศ
แม่นอีหลีพ่อ
นี่ล่ะพ่อใหญ่สุขกินพวก
<laughs>
ผู้ให้ไง บอกอย่าได้ไงขี่คุยไปเนาะโอ้ยบ่ได้ขี่คุยบอกขี่คุยนี่นะ
อืม <laughs>
พ่อใหญ่คุยจะโม้ไปหน่อย
เออ
น้อยล่ะ
ค่ะ
นานพอตลกเดี๋ยวจะบอกเลย
เออ
ค่ะ
แต่ละค่ายเนี่ยไปเมื่อจะใช้กันก็ต้อง เริ่มตัวละ เอาของเขาไปกินพี่เด้อบ่
เออ
เดี๋ยวหาว่าเราบอกแต่งเนี่ย
อย่ามาหาเราบักแตงได้ติ
<laughs>
โอ้ยเสร็จละ
เออ
เขียนใหม่ครับ
เขียนไหมพ่อเขียนใส่นี่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเขียนให้ไม่
ค่ะ
บ่ดินสอเขียน
อืม
ไม่เสร็จแล้วสอกันไป
เอาคันมาให้พ่อนะ
บ่ได้โม้หรอกบ่ได้เนี่ย
อืม อืม
เอามา
อืม
เพิ่นว่าซั่น
อืม
ขาย
เออ
ไม่หยังกันนะ
ไข่
โอ้
จุ่มเขียวหวาน
ค่ายคู่เลข
สมุดินสอเทียนลำบากทำไม่เมื่อละ
อืม
ซ่องตัวหมายไม่วัดผีเขามาถวายมิตรบุญเขาให้ข่อย
มีแต่ซองจดหมาย
ค่ะ
อืม
บ่เขาถวายข่อยแต่ละคน
เออ เออ โอ้ซองโอ้
ซ่องก็
โอ้ขายเลขตัวเนี่ย
ไม่ได้ขายเลข
เว้ย
ค่ายเลขติ
ขายเลข
ค่ายเลย
ว่าผิดหมอเนี่ย
ค่ายค่าย
นี่พ่อลูกใส่ค่ายให้พ่อเนี่ย
เอามาขาย ให้หน่อยให้หน่อยนี่หลายหลาย ท่านบาทหนึ่งสองสลึงมาโลด ไม่ได้เรื่องเด้ออันนี้บ่ได้นำเรื่องการพัฒนา
อ่ะ
ขายให้พ่อ
อันนี้เด้อพอเด้อ
เดี๋ยวจะท่านละหนึ่งก็ละหนึ่ง
เออเอาอืม
ได้เท่านี้ก็ได้หน่อย
เออนี่ก็ได้หน่อย
เอาอันแคนแคนลูกพ่อบ่เอาหลายตัวเอาแคนแคนเอาซื้อถือโลดจังซี่นะ
เออเอาแข็ง
โอ้ยให้หน่วยสิบ
ลูกมีเงินหน่อยได้นี่
ให้ไปพ่อรัก บนล่างบ่เนาะซ้ำเนี่ยมันก็คือค่ายกูเนาะสู
ๆอืม
กูต้องค่ายให้พ่อ
เออ
นี่ผู้ใดนี่
ค่ายเท่าใดพอค่าย39บาท ค่าย
เท่าไหร่
โอ้
ค่ายผู้ใด
โอ้ 500บาทบำรุงผ้าป่า
คุณ บำรุงประปาโรงเรียน
โรงเรียนบำรุงโรงเรียนประปาโรงเรียนตัวพอ
โอ้ ปลาปลาโรงเรียน
มันว่ามันค่ายตัว
พันก็มี
ค่ะ
โอ้
5,000ก็มี
เออ
อ๋อเพิ่นช่วย
อันนี้ 300เด้อเอา
คร
ครับ
บ่ว่าดอัก
บ
ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวจวนชาติ
โอสาธุครับ
หมู่หนูบ่ได้ซื้อจักเที่ยเด้คุณพ่อ
มันก็เห็นใน YouTube บ่
งบเงินบ่ถึง
เออลง YouTube ได้พอ
นี่ล่ะพระเยซูกินอะไรไง
มีแต่อั่นให้ FC ซื้อ
บ่ผิดอย่างเดียวบอกเลย
เฮ็ดลง YouTube ไปซื่อพ่อให้ FC เขาซื้อกัน
ค่ะ
ตัวจริง
ครับ
มาจากสุรินทร์ แล้วรถหลวงไปฮอดขอนแก่นไปตายบ่สมบูรณ์ว่าซั่น มาจากบ้านพระเยซูที่โรงพยาบาลพิบูลรัตน์บ่ นี่ที่จวนชาติภายนอกเป็นครูเป็นตำรวจ ที่นี่อยู่2 ล้าน ผู้ลางคนที่นี่อยู่200,000แก้ไขให้หมดแล้วล่ะ
อืม
โอ้สุดยอดนะพ่อ
อันเหรียญเสียพที่นี่คน40,000น่ะหมดอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
เอาม้วนนี่เด้อ
อืม
เนี่ยติดผู้ที่เหมือนตกใจบ่
อืม
อืม
อันนั้นก็พ่อบ่เข้าใจ
ติดนี่นี่บ่เกิน 3-4 หมื่น
โอ้
โอ้หนูบ่
ผมติดหลายตัวพ่อ
ได้เด้พ่อหนูบ่ได้ซื้อเด้
ได้กันบ่
ติดหลาย
บ่ได้ซื้อค่ะ
แต่ยังมันคือโพดคือเดียว
แต่จักแล้วมัน
สมัครผู้ใหญ่บ้านบ่
บ่แล้วก็เป็นหนี้
อบต. บ่
บ่แล้วพอบ่ได้เป็นหนี้นั่นล่ะเป็นหนี้
ค่ะ สาธุสามตัวตรง
อืมสามตัวตรง
ตาม พอยังไม่ได้ร้องเด้อ
ค่ะ
กันบ่ถือกดาเด้อ
อืม
แต่ว่าสิทุกงวด
เนี่ย
อย่าเอาหลายตัวเด้อพ่อเอาหน่อยๆตัว
กระดาษนั้น
เจ๋งๆเลย
มัน
เออจริงๆเลยเออ
จ้าเอาเจ๋งๆเลย
มาคือโลกยากเลยชัว
เนี่ย
เอา
กดกระทิงแดงแล้วพ่อ
บ่สิคนซื้อใหม่
<laughs>
เก็บไปที่ไหนเก็บเราพูดตรงๆเก็บยาสิเก็บผ้าห่มเต็มเฮียนอยู่
เออ เออ โอ้ยนี่แหละ
แม่น้อยมา
อากาศมันเย็นเนาะยามมื้อแลงมันสิเย็นมันหนาว
อย่าไปเว้าถึงแม่นกน้อย
ดีตัวมีก็พออะไร นี่เรียกมันก่อนไป
อืม
ถือรู้บ่ถือเรียกมันก่อนเรียก
มันคือ
นี่วันไม่เด้อบ่นุ่น
งวดก่อนเนี่ยนั่น
งวด
ตัวนี้
งวดก่อนบ่
ก่อนเด้นี่งวดก่อน
ตัวนี้งวดก่อนนะพี่น้อง
ให้ก่อน
อ๋อ
โอ้เอางวดใหม่ไหมพ่อ
ทำไม
อืม
อันนั้นพันไปแล้ว
ครับ
FC เขาสิสับสนบ่เอา
เอาจะไปพ่อ
ถือบ่ถือ
คือพ่อ อยากให้พ่อจับคู่ให้
อันนี้เก่า
น้อยๆคู่สินะ
อืมก็เอาไว้นี่พ่ออืมไว้นี่
ถูกไปแล้ว
เออถูกไปแล้ว
เขากินก็เป็นล้านแล้วเป็นล้านๆแล้วเขากิน
อืมเออ เออเออ
อันนี้ไม่เด้อเดี๋ยว จะได้สูประกาศ ประกาศก็มีคนซื้อให้บ่ได้ซื้อเสีย
อืม เออแม่นอีหลีนั่นล่ะ
อันนั้นจบ เรียกว่าจะมา เราก็ประหยัด
ฮะ
นะอย่าเว้า เขานี่แหม่ บอกเราแน่
เอา ค่ะ
คันเลี้ยงบ่ดีก็ตัดออกเด้อ
ค่ะ เป็นบ่ให้ไล่สุด
สาธุ
บ่มีอะไรสน
บอกค่ะ
ไม่มีอะไรสด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 6คือ6ยกเสีย2ตัว พระคุณเจ้าจงมาเดี๋ยวนี้ นะ ไม่พบข้าเห็น นะ พระคุณแก้วอยู่หนัวมาผู้ข้าจะบอก ลูกหลานมาหานะจงมาเดี๋ยวนี้นะ6ยก6ยกเสีย2ตัว พระคุณแก้วอยู่หนัวจงมาเดี๋ยวนี้ คิดได้จะไม่ได้เสียไม่ได้คิดเสีย จะไม่เป็นประโยชน์ คิดได้จะได้พบพยานถ้าเคยคิดกันจะไม่พบผ่านอะไรเลย มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ นะ มะอะอุอุอะนะอะมะ พุทธนิมิตตัง ธัมมนิมิตตัง สังฆนิมิตตัง พุทธังนมาธัมมเนสังฆนวยะ แล้วก็กิจโจหุลุหุลสวหายะ กลับมาเดี๋ยวนี้ พระครูก็บอกให้เป็นเอกกูคนทั้งโลก จะมามันดังแล้ว
อืม
ดังทั่วโลก พระครูก็บอกให้เป็นพระเอกของคนทั้งโลก
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
อะไรจบ มาเดี๋ยวนี้300 บาท ได้คนละ100,000
สา
สาธุสาธุ
ธุ
สาธุ
จะไปสบายได้ นะ ไม่ผิด บนล่าง
ครับ
ได้ยินบ่
ครับผม
มีคนหูหรอกบ่
บอ
บ่ครับ
จบ
มีแต่คนหูดี
มาลูกมา
ศูนย์
เรียกจะมาวันนี้ มาลูกมา กูเรียกมึงต้องมานะเดี๋ยวกูเหยียบข้อมึงนี่ สูนไว้ เรียกมันมาด้วยกันด้วยกี่ตัว มึงบ่ออกมากูสั่งมึงออกมา โอ้ยเคยจะบาปเขาจะนะ ไปเหยียบ แล้วก็ไปน้ำมูเนี่ยปะนะ เดี๋ยวจะปล่อยให้ มาแล้ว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  ป้าไปขังเลขตั้ง6 ตัวไม่ออกใช่กัน จะเงืดกูบ่สู เอาละเรียกจะมา ถ้าจุดมานะ
ครับ
ถ้าไม่จุดไม่ต้องซื้อนะ ไม่จุดมันซื้อหัวมันหรอก ขาความมันถึงตายอยู่ในสู ที่จำพูดจำบาเดียว นี่แหละนี่หัวเราเนี่ย ไม่ชวนด้วยพอไง ไม่ มันก็มาแห้งเสียตัวหาเนี่ย ตีหัวไปไงมันเป็นบ้าบ่ ตัวเล็กกูบ่ชวนมึงตายอยู่นี่ ห่วย ตั้งไว้กูไม่อะไรตัว ศูนย์ก็เป็นไอ้กู เรียกไปสู่รังทั่วโลกนะ มีขายนะกูนะ ไหนก็ ห่วย นี่ว่าพ่อใหญ่เป็นบ้า มันไปตาม คาถาเด้อ แต่มันเสียว่าไกลเคลียจางสอบกูเคยเขียนเร็ว ว่าท่านใจกู คนใจห้อนเด้อกู เดี๋ยวอธิบายฟังเนอะ อธิบายให้ฟัง มันไม่เรียกอยู่สองกลุ่ม
ครับ
อันนี้หลักเลขที่ออกงวดนี้อ่านให้กันฟังชัดๆหน่อย
ลักเลขที่จะออกงวดนี้
คือ รัฐบาลจะปล่อยเงินไหนมาให้พวกเจ้าดู
มี 0มี8มี7มี1มี2มี4มี6พี่น้อง
ไม่มาด้วยกันบ่
หาบ่มีครับ
ไม่มาด้วยกัน
นี่เด้ค่ะ
ครับเด้อ
พ่อใหญ่อ่านบ่เปลี่ยนนี่แหละ
หาเพิ่นบ่
หลักเลข
ได้จุดไว้
เอาคน
อ๋ออัน
เรียกหลักเลขกับไม่มากันเอาคนละหมอง
เลข เลขที่บ่มานำกันเนาะค่ะคือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่นบ่ค่ะ
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นครับ
ตัวใดค่ะ
สาม
มี3มี5บ่มานำกัน
อ๋อ
สาม
นะครับ
สา
บ่ได้มา
FC ครับ
มหาบ่มานำกัน
นำกัน
ที่จุดไว้นี่คือสิมานำกันเด้อ
แม่น
FC ครับ
ที่
หลัก
อืม
จุดไว้
เลขตัวที่ออกผมจำว่าหลักเลขสี่ตัวงวดที่มาเนี่ย
ครับ อ่า หลักโลที่สิออก 4ตัวนะครับเนาะ
ลักเลขที่สิออกอะมีที่เพิ่นจุดไว้อะคือ
ครับ
มีหนึ่งมีสองมีสี่
ตัวจะออก
หลักเลขเขาจะมันที่ออก
มีหก
เออ
งวดที่มาเข้าใจบ่
โอ้
ครับ
อันนี้ตัวประกอบเขาไม่มาด้วยกันเดี๋ยว
โอ
เออ
จุด
้
เดี๋ยว
ฟังนี่
อืม
จะประกอบพูด
ฟังนี่บ่มานำกัน
บ่
อืม
หลักเลข52 ล้านเปอร์เซ็นต์ออกรัฐบาลที่ปล่อยมา
บัดนี้คุณตาสิจับคู่ให้
ครับ
จับ
จับหัว
พี่น้อง
คู่ให้แน่ค่ะ
ครับผมเอาบาดนี้ตา
ว่าจับคู่
ตาสิจับคู่ให้เด้อครับเด้อบาด FC
บัดนี้ก็
มึงจะเราเรียกว่าผู้รัฐบาลปล่อยจักตัวเนี่ย
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับอืม
เพิ่
รัฐบาลปล่อยเจ้า
ค่ะ
ครับ
นปล่อยหลักมาก่อนพี่น้อง
โหจึงเลย
ปล่อยหลักมาก่อน
ต่อไปเพิ่นสิไปการจับคู่ให้พี่น้อง
ครับ ครับผมครับนะ
ค่ะ
จบ
เอาบาดนี้
ก็เลย
ค่ะ
จะตายมันพี่เราก็นี่เครียดอะไรกัน
จัก คู่ให้เด้อครับ FC ครับบัด
บัดนี้ตาสิจับคู่ให้ครับ
ตาสิจับคู่ให้ได้อค่ะบัดนี้
ครับผม อืม
นี่ก็ไม่มาด้วยกันมูตาบ่เบิ่งบ่
อืม เออ
อันนี้หลักเลข
เออ
เบิ่งพี่น้อง
อ่านบ่บ่
แม่นแม่นแม่นความตาว่า
เออ เออ
จบ
เออครับ
พยาวลาน
ครับ
มันหลงเขียนอะไรเนี่ย เขียนมันไปอย่างไรฮะ สร้างไว้ เขียนอย่างนี้ละ นะ
อืม
แต่ที่คือ อินเขียนมันที่ก้นใหญ่เถอะ
โอ้แปดนี่มันกลใหญ่เนาะ
ก้นใหญ่ มากเลย นี่กันเด้อ
กันอ่าอืม
72นะ
อืม
76 76
อืมครับ
71 71
อืม
นี่
ครับ
ชื่อ เรียกกัน87
อืม
86มึงที่นี้ไปใส่วะ เรียกกัน
อืม
64หามามันกัน
ครับผมอืม
เข้าใจบ่
ครับ
จำบ้าน
ครับ
บ่ล่างเสียบ่เสียก็ตามเด้อ
ครับ
จากคนละมันสิดีบ่ใช่ว่า
อืม
เรียกคือ ที่ทุกงวด มันหลายคนไปบอกว่ายังให้เจ้
ใจให้ก็อย่าเครียดเด้อล่ะเด้อ สติของเราเป็น
ครับผม
ครับพี่น้อง
ยูทูบ
ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางสื่อทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการ
FC ทุกท่านครับนี่ก็เป็นตัวเลขจากพ่อใหญ่ทองสุขเนาะพี่น้องเนาะ
แนะนำให้ศิลาไม่แนะนำให้เล่นการพนัน
ก็เป็นตัวเลขประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝากตอน FC ปีใหม่
ว่าหวยรัฐบาล
ไม่รู้จักพนัน
ครับพี่น้อง FC
ไทย
เด้อ
ครับ
แหน่ล่ะ
นี่กับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ว่าท่านทำ
ให้เป็นแนวทาง
ครับพี่น้อง
ฟังเองมาล่ะ
แหน่เอาให้เป็นแนวทางของ
ครับ
เพราะฉะนั้นว่าได้
หวยรัฐ
ครับพี่น้องครับ
เอิ้นเขามาซื้อเลยนี่เนาะ
นี่ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางสำหรับพ่อใหญ่ทองสุขเนาะครับเป็นสนับสนุนใน
ท่านคนนี้ท่าน ผิดบ่ผิดสิ แต่ว่าบอกผิดจักเที่ย
หวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะพี่น้องเนาะ
คันผิดแล้วก็ยังไม่โทษกัน
เพิ่นบ่มีเจตนาให้ เล่นการพนันแต่อย่างใดพี่น้องครับ
มันสิหนีไปไส
ฝากตอน FC ปีใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับลำๆรวยๆโชคๆ
เลข 10ตัว บ่ต้องจะออก ทุกเวลา